ครับมื้อนี้ก็ พูดไปเรื่อย ตามสไตล์ ผู้ชายไร้สาระ เดินทางมาฮอด EP ที่17แล้วนะครับ มื้อนี้ครับ สิพาย่าง ไปเว้าไปนำ ก็คือ ปกตินะครับรายการสิเป็นเว้าไปเรื่อยแล้วก็ สิมี คำถามด่วนจีไปรษณีย์จ๋า แต่มื้อนี้ เป็นคำถามที่ อยากรู้คำตอบครับ ไปเบิ่งพร้อมกันกับผม แล้วผมก็สิพาย่าง เว้าเรื่องเล่าของมื้อวานนี้ไปนำ ก็เรียกน้ำย่อยครับ ก็คือ มื้อวานนี้ครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้ ไปส่งกล้วยตาก อบน้ำผึ้ง กับกล้วยหอมทองครับ ที่จริง ก็บ่แม่นกล้วยตากหรอกครับ ที่จริงเป็นกล้วยเลย เพราะผมอยู่จังหวัดเลย <laughs> ครับก็คือ ได้มีโอกาสนะครับ ไปส่งกล้วยตากอบน้ำผึ้ง ให้พี่สาวท่านหนึ่งนะครับ ก็ พอดีไปส่งอยู่ใน ไอ้บริษัทไอ้รับส่งของเอกชน บริษัทหนึ่งนะครับ ก็คือเขาก็มีพนักงาน หญิงมา ต้อนรับมาอย่าง ก็คือเพิ่นก็ จัดว่าอยู่ในระดับที่ สวยงามเลยทีเดียว พอผมเข้าไปปั๊บเพิ่นก็ถามว่า มาหยังจ้า ผมก็เลยถามเพิ่นไปว่า รับส่งของสดบ่ครับ เพิ่นก็เลยตอบมาว่าเอ้า แล้วเจ้าของอัน ที่ ส่งนี่คือสดบ่จ้า ผมก็เลยว่าบ่แม่นครับของน็อคคันแนวนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นอัน ผลไม้สดเพิ่นก็เลยถามผมว่าแล้วผลไม้อีหยัง ผมก็เลยบอกเพิ่นไปว่ากล้วยครับ เพิ่นเลยถามว่า กล้วยสุกบ่ ผมก็เลยตอบไปว่าบ่แม่นครับบ่แม่นกล้วยสุก กล้วยสุก เป็นต้นจังใดบ่เคยเห็น ผมเคยเห็นแต่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง กล้วยไข่ บ่แม่นอันที่ถามนั่นก็คือ กล้วยดิบหรือกล้วยสุก ผมก็เลยตอบเพิ่นไปว่า อัน กล้วยดิบครับบ่สุกอยู่ ถ้าสุกนี่น่าสิเป็นมื้ออื่น เพราะว่ามื้อนี้พฤหัส ถ้าสิสุกนี่ต้องเป็นมื้ออื่นครับ แล้วยังมี เพิ่นก็แถมท้ายมาก็ เพิ่นแถมท้ายมาถามผมเด้ ถามว่า บัดกำลังสิกลับเหรอถามผม คบบ่จ้า ผมก็เลย ด้วยความเป็นลูกผู้ชายเนาะผมก็ตอบไป โอ้ผมบ่สามารถสิคบนำได้หรอกเด้อ ผมมีลูกมีเมียแล้ว เพิ่นเลยบอกว่าบ่แม่น อันเงินทอนน่ะคบบ่ บ่ได้เพิ่นถามว่า เงินทอนน่ะครบบ่ <laughs> ปานนั้นผมก็ยัง ปล่อยพญาจีบ เพิ่นไปก่อนหนึ่งพุ่นเด้ จักเพิ่นสิมักบ่มักอันพญาผม นางเอ้ย คันว่าน้องฮักอ้าย ให้มื่นตาจุ่มน้ำแจ่ว น้ำแจ่วแสบแบบใด ความฮักอ้ายก็แสบแบบนั้นล่ะนางเอ้ย ถ้ายางมาใกล้ฮอดไอ้สถานที่ที่ผมเว้าแล้วนะครับ ก็คือได้มี กลุ่มคนเขามาเฮ็ดอิหยังไว้บ่รู้จัก ผมแต่ผมก็ไปสอบถามมาอยู่ ได้ฮู้ว่าเป็น คณะ ครูอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยชื่อดังของภาคอีสานนะครับ เขาเอื้นว่าเป็นศิลปะ จักศิลปะแนวใดผมก็ บ่ฮู้เนาะครับเพราะว่าผมก็ คนเรียนมาหน่อยครับเครื่องเงิน ไอ้ยักษ์ในสมองก็ หน่อยพร้อม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันเลยครับแสงอาจสิ รบกวนได้เด้อครับ มาเบิ่งครับแปลกผมก็ว่าแปลก นี่ครับ แสงมันย้อนเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่ง ครับซึ่งผมก็ได้ไปสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นก็ว่า มีพวก กลุ่ม ครูอาจารย์นะครับจากมหาวิทยาลัย เพิ่นมาเฮ็ด เป็นศิลปะ อันตรงจุดนี้แหละครับผมอยากถามว่ามันเป็นศิลปะแขนงหยังนี่ครับ ซึ่งผมบ่เคยเห็นเลย ซึ่งผมก็ขอ ยืนยันตรงนี้นะครับว่านี่เป็น สิ่งที่คณะครูอาจารย์กับ ลูกศิษย์เพิ่นมาเฮ็ดแท้ๆผมบ่ได้ จัดฉากผมบ่ได้เฮ็ดอิหยังขึ้นมานะครับ ก็คือ ตอนเย็นของมื้อวานนี่ครับก็เห็น เพิ่นมา ในเวลาประมาณ บ่าย 4 โมงกว่า หรือ 5 โมงประมาณนี้ครับ ผมก็เห็นเพิ่นมา เบิ่งกันอยู่แล้วก็ บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นต้องมาเบิ่งในเวลานั้น ครับ ท่านใดที่พอฮู้คำตอบก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมบ่ฮู้อีหลี ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอลาไปส่ำนี้นะครับ กับภาพบรรยากาศของศิลปะครับ <laughs> แชม